สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสถานการณ์รัสเซียยูเครนกันนะคะ ซึ่งพอเราเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วนมาประกอบกันแล้วเนี่ย มันเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นมากเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องการสู้รบไปจนถึงปัญหาภายในของยูเครน และที่สำคัญที่สุดเลยคือท่าทีของยุโรปที่ดูเหมือนว่า เอ๊ะกำลังจะเปลี่ยนไป
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกันดู คือมี 3 ส่วนหลักๆ ที่เราจะคุยกัน 1 คือสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบจริง ๆ 2 คือวิกฤตพลังงาน วิกฤตมนุษยธรรมที่กำลังกัดกินยูเครนจากข้างใน และ 3 อันนี้น่าจับตามาก คือคลื่นใต้น้ำทางการทูตที่กำลังก่อตัวในยุโรปครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเพื่อจะทำความเข้าใจว่าปัจจัยทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบต่อกันยังไง แล้วทิศทางของสงครามในอนาคตอาจจะเป็นไปในทางไหนได้บ้าง
ใช่ครับ เพื่อเห็นภาพใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยดีกว่า ภาพของสมรภูมิที่กำลังดุเดือดอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
ครับ เริ่มจากเรื่องที่ตอนนี้คือน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่องโดรนครับ
อ๋อ เรื่องโดรน
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่ารัสเซียกำลังใช้โดรนอย่างเป็นระบบมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่การส่งไปโจมตีแล้วก็จบไปนะครับ
แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ
คือเขาใช้โดรนลาดตระเวนเพื่อชี้เป้าให้กับอาวุธหนักโดยตรงเลย โดยเฉพาะเป้าหมายที่สำคัญมาก ๆ อย่างระบบยิงจรวดไฮมาร์สของยูเครน
ฮีมาสนี่คืออาวุธที่เปลี่ยนเกมในช่วงแรก ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่สหรัฐส่งให้ที่ว่ากันว่าแม่นยำสูงมากแล้วก็ยิงได้ไกล
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนกับแขนยาวของกองทัพยูเครนเลย การที่ยูเครนสามารถโจมตีคลังอาวุธ หรือศูนย์บัญชาการของรัสเซียที่อยู่ลึกเข้าไปได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็พึ่งพาไฮมาร์สเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
ดังนั้นการที่รัสเซียสามารถใช้โดรนลาดตระเวนเพื่อหาตำแหน่ง แล้วก็ส่งโดรนพลีชีพที่ชื่อเจรานเข้าไปทำลายไฮมาร์สได้สำเร็จเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ มันสร้างความเสียหายให้ศักยภาพการรบของยูเครนอย่างหนักเลย
แสดงว่าตอนนี้สงครามโดรนมันไม่ใช่แค่การส่งโดรนพลีชีพไปแล้วจบ แต่มันมีการทำงานร่วมกันเป็นระบบแล้วใช่ไหมคะ เหมือนมีหน่วยลาดตระเวนหาเป้า แล้วก็มีหน่วยจู่โจมตามไป
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะ คือการใช้โดรน FPV
FPV
First Person View ครับ เป็นโดรนขนาดเล็กที่คนควบคุมจะเห็นภาพเหมือนตัวเองกำลังบินอยู่ เหมือนเราเล่นวิดีโอเกมเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ในรายงานเนี่ยเขาพูดถึงหน่วยโดรนชั้นยอดของรัสเซียที่ชื่อ Rubicon ที่ใช้โดรน FPV พวกเนี้ยไล่ล่าเป้าหมายเล็กๆ แต่สำคัญมาก อย่างเช่นพวกรถหุ้มเกราะฮัมวี หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สื่อสารของยูเครน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ มันเหมือนกับเปลี่ยนสมการในสนามรบไปเลย จากเดิมที่อาจจะต้องใช้อาวุธที่แพงมากๆ อย่างจรวดนำวิถีเพื่อทำลายรถถังสักคัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าโดรนที่ราคาอาจจะไม่กี่หมื่นบาท สามารถทำลายยุทโธปกรณ์ที่ราคาหลายสิบล้านได้
นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ มันคือการเปลี่ยนเศรษฐศาสตร์ของสงครามไปเลย ทำให้ฝ่ายที่ผลิตโดรนได้เยอะกว่า ถูกกว่า มีความได้เปรียบมหาศาล และในรายงานยังบอกด้วยนะครับว่า โดรนบางลำอาจจะเริ่มมีการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาช่วยด้วย
โห มี AI เข้ามาช่วยด้วยเหรอคะ
ครับ เข้ามาช่วยในการล็อกเป้าหมายแล้วก็ติดตามทำให้มันอันตรายยิ่งขึ้นไปอีก
พอเห็นภาพการรบที่ใช้เทคโนโลยีสูงขนาดนี้ก็น่าคิดนะคะว่า แล้วในสมรภูมิภาคพื้นดินจริง ๆ เนี่ย การสู้รบมันยังดุเดือดแค่ไหน
ยังคงดุเดือดมากครับ โดยเฉพาะใน 2 จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ จุดแรกคือเมืองคูเบียนสเกกในแคว้นคาคิฟ ที่รัสเซียอ้างว่ากำลังรุกคืบเข้าไปในเขตชานเมืองได้แล้ว แม้ว่าจะเจอกับการต้านทานอย่างหนัก
อืม แล้วอีกจุดล่ะคะ
อีกจุดที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเมืองครัสนีลีมานในโดเนตสก์ซึ่งรัสเซียมองว่าถ้าหากยึดเมืองนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนการเปิดประตูไปสู่การปิดล้อมเมืองสโลเวียนสก์เลยครับ
ซึ่งสโลเวียนสกนี่ก็คือศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนในภูมิภาคดอนบาสใช่ไหมคะ ถ้าเมืองนี้ถูกปิดล้อมนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่มากครับ อาจจะทำให้แนวรบทั้งหมดของยูเครนในแถบนั้นพังลงได้เลย แต่ท่ามกลางการสู้รบที่หนักหน่วงแบบนี้นะครับ ก็มีเรื่องที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเชีย
อ๋อ ที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
มีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวได้ครับ ในพื้นที่รอบๆโรงไฟฟ้า
จริงเหรอคะ น่าสนใจมาก ทั้งๆที่สู้กันดุเดือดขนาดนั้นทำไมถึงยอมเจรจากันได้ในจุดนี้
เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยร่วมกันครับ คือการหยุดยิงครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อให้ทีมวิศวกรสามารถเข้าไปซ่อมแซมสายไฟฟ้าสำรองที่เสียหายได้ ซึ่งมันจำเป็นต่อระบบหล่อเย็นของเตาปฏิกรณ์นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าไม่ซ่อมอ่ะอาจจะเกิดหายนะได้
ใช่ครับ ซึ่งข้อตกลงนี้เกิดขึ้นได้โดยการประสานงานของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA ก็ถือเป็นสัญญาณเล็กๆ ที่แสดงให้เห็นว่าแม้ในสงครามที่โหดร้ายที่สุด ก็ยังพอมีช่องว่างของเหตุผลอยู่บ้าง เมื่อต้องเผชิญกับความเสี่ยงระดับหายนะนิวเคลียร์ร่วมกัน
ค่ะ การสู้รบที่ยืดเยื้อแล้วก็โหดร้ายขนาดนี้ ผลกระทบมันคงไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบอย่างเดียวแน่ ๆ ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ชี้ไปในทิศทางนั้นเลย โดยเฉพาะภาพที่2ที่เราจะมาดูกัน คือวิกฤตที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนธรรมดาในยูเครน ซึ่งดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันเลย
หนักหนาสาหัสมากครับ ตอนนี้ยูเครนได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านพลังงานทั่วประเทศแล้ว ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากการที่รัสเซียกลับมาเน้นยุทธศาสตร์การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนอย่างต่อเนื่องเลยครับ
โจมตีแบบเป็นระบบเลย
ใช่ครับ ทั้งโรงไฟฟ้า สถานีส่ง แล้วก็เครือข่ายสายส่งต่าง
ในรายงานมีรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ในกรุงเคียฟที่น่าตกใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ๆ ครับ คือนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟ วิทาลี คริชโกเนี่ย จึงหลับต้องออกมาเรียกร้องให้ประชาชนที่พอจะมีลู่ทาง ให้อพยพออกจากเมืองหลวงไปก่อนชั่วคราว
โห ถึงขั้นต้องให้อพยพเลย
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ บางครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้นานกว่า 20 ชั่วโมงต่อวัน ท่ามกลางฤดูหนาวที่อุณหภูมิตอนกลางคืนลดต่ำถึง-17 องศาเซลเซียส
-17 องศา นั่นไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายแล้วนะคะ แต่มันคือวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่คุกคามชีวิตคนโดยตรงเลย
ใช่ครับ ในรายงานระบุว่าอาคารอพาร์ตเมนต์กว่า 6,000 แห่งในเคียฟ ถูกตัดระบบทำความร้อนโดยสิ้นเชิง นี่คือสถานการณ์ที่บีบคั้นอย่างสุดๆ เลยครับ รัฐบาลของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ด้วยการเร่งนำเข้าไฟฟ้าและอุปกรณ์จากต่างประเทศ แล้วก็เปิดศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่มีเครื่องทำความร้อน ให้ประชาชนเข้าไปหลบภัยได้ตอนกลางคืน
แม้จะอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวก็ตาม
ใช่ครับ แม้จะอยู่ในช่วงเคอร์ฟิว
แต่การแก้ปัญหาแบบนี้ก็เหมือนการแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมคะ ตราบใดที่การโจมตียังไม่หยุด
ถูกต้องครับ และจุดที่น่ากังวลที่สุดคือคำยอมรับจากปากของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เอง ที่ท่านบอกว่ายูเครนกำลังขาดแคลนขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างหนัก
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงกลับไปยังภาพแรกที่เราคุยกันเรื่องสมรภูมิรบ
ใช่เลยครับ
หมายความว่ายิ่งการรบยืดเยื้อ ยูเครนก็ต้องใช้ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เริ่มจะร่อยหรอแล้ว แล้วก็ทำให้ไม่สามารถป้องกันโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองได้อย่างเต็มที่อีกต่อไป
แม่นยำมากครับ มันคือผลกระทบแบบโดมิโนโดยตรงเลย การสู้รบในแนวหน้า ส่งผลให้ทรัพยากรในการป้องกันเมืองลดลง และพอเมืองถูกโจมตีหนักขึ้นกำลังใจและสภาพเป็นอยู่ของประชาชนก็ย่ำแย่ลง มันเป็นวงจรที่เลวร้ายที่กำลังบีบให้ยูเครนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากครับ
พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว ยูเครนกำลังถูกบีบอย่างหนัก ทั้งจากภายนอกในสนามรบ แล้วก็จากภายในประเทศตัวเอง มันก็เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยนะคะ ที่จะเกิดความเคลื่อนไหวในแนวรบที่ 3 นั่นก็คือแนวรบทางการทูต
สายที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย สายแรกคือฝั่งยูเครนเอง ที่ส่งคณะผู้แทนเดินทางไปที่เมืองไมอามีสหรัฐอเมริกา อ๋อ ไปไมอามี่ ครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพ 20 ข้อกับตัวแทนฝั่งอเมริกัน ซึ่งมีบุคคลที่น่าสนใจอย่างจาร์คุชเนอร์ ลูกเขยของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์รวมอยู่ด้วย
การพูดคุยนี้มีเป้าหมายเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือการหาหลักประกันความปลอดภัยให้ยูเครนหลังสงคราม และที่สำคัญคือแผนการฟื้นฟูประเทศ ซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้หวังว่าจะดึงดูดการลงทุนได้มากกว่า 8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห 8 แสนล้าน
ครับ มันคือความพยายามของยูเครนที่จะมองไปข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความเคลื่อนไหวอีกสายหนึ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่า นั่นคือท่าทีที่เปลี่ยนไปของชาติมหาอำนาจในยุโรปครับ
ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อมูลที่เราได้มาเลยค่ะ อยู่ ๆ ผู้นำจากเยอรมนี ฝรั่งเศส และอิตาลี ซึ่งถือเป็นแกนหลักของสหภาพยุโรปเลย กลับเริ่มส่งสัญญาณที่อ่อนลงต่อรัสเซียอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก อย่างนายกรัฐมนตรีเยอรมนีฟรีดริชแม็กซ์ก็ออกมากล่าวว่า รัสเซียคือเพื่อนบ้านที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปของเยอรมนี ซึ่งเป็นประโยคที่มีนัยยะสำคัญมากนะครับ
อืม
หรืออย่างประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอล มาครง และนายกรัฐมนตรีอิตาลีจอร์เจียเมโลนีก็ออกมาพูดในทำนองเดียวกันเลยว่า ถึงเวลาแล้วที่ยุโรปต้องกลับมาพูดคุยกับมอสโก
เดี๋ยวนะคะ นี่คือการเปลี่ยนท่าทีแบบ 180 องศาเลย จากที่เคยเป็นหัวหอกในการคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็สนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ยุโรปเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้คะ
ในรายงานเขาวิเคราะห์ว่าอาจจะมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ครับ ปัจจัยแรกเลยคือความกังวลภายในยุโรปเองว่าสหรัฐอาจจะแอบไปเจรจาโดยตรงกับรัสเซีย แล้วทิ้งให้ยุโรปต้องเผชิญปัญหานี้ตามลำพัง คล้ายๆ กับความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ
อ๋อ กลัวจะตกขบวน
ประมาณนั้นเลยครับ นอกจากนี้ยังมีความไม่พอใจต่อนโยบายบางอย่างของสหรัฐที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยุโรปโดยตรงด้วย
เหมือนกับว่าความสามัคคีของชาติตะวันตกที่เคยดูแข็งแกร่งมากๆในช่วงแรกของสงคราม ตอนนี้เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้ว
เป็นรอยร้าวที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือมีความเคลื่อนไหวภายในนาโตเองด้วย โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศส ถึงกับเสนอญัตติให้ฝรั่งเศสถอนตัวออกจากนาโตเลย
โห ถึงขั้นจะถอนตัวออกจากนาโต้เลยเหรอคะ
ครับ โดยให้เหตุผลว่าการอยู่ในพันธมิตรทางทหารที่นำโดยมหาอำนาจที่ไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อฝรั่งเศสอีกต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าทางโฆษกทำเนียบเครมลิน โดมิทรี เปสคอฟออกมาขานรับทันที
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับรัสเซียนี่คือสิ่งที่พวกเขารอคอยมาตลอด
ใช่ครับ เขาบอกว่านี่คือพัฒนาการเชิงบวกที่สอดคล้องกับมุมมองของรัสเซียมาตลอด
ก็คือการแตกร้าวของพันธมิตรตะวันตกนั่นเอง
ครับ มันคือภาพที่ชัดเจนมากว่าความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนี้ ไม่ได้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับแค่ยูเครนฝ่ายเดียว แต่กำลังส่งแรงกดดันกลับไปยังพันธมิตรในยุโรปด้วย ทั้งในแง่เศรษฐกิจ พลังงาน และการเมืองภายในประเทศของตัวเอง จนทำให้พวกเขาอาจจะต้องเริ่มทบทวนจุดยืน แล้วก็หาทางลงจากสถานการณ์นี้ครับ
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อกันแบบนี้ มันเห็นภาพที่เชื่อมโยงกันชัดเจนเลยนะคะ จากสมรภูมิที่ใช้เทคโนโลยีทำลายล้างสูง และไม่มีทีท่าว่าจบง่าย ๆ มันได้สร้างวิกฤตการณ์ภายในยูเครนที่รุนแรงจนถึงขั้นที่อาจจะล่มสลายได้ และแรงกดดันมหาศาลนี้เอง ก็กำลังบีบให้ภูมิทัศน์ทางการทูต โดยเฉพาะในยุโรป ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
ใช่ครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่เลย ความเหนื่อยล้าจากสงครามหรือที่เรียกว่า war fatigue มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับทหารในสนามรบนะครับ แต่กำลังเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสังคม และการเมืองของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ความเป็นเอกภาพที่เคยมีในช่วงแรกกำลังถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับฤดูหนาวที่โหดร้าย และวิกฤตภายในที่รุนแรงที่สุด และในขณะเดียวกัน ชาติพันธมิตรในยุโรปก็เริ่มส่งสัญญาณว่าต้องการหาทางเจรจามากขึ้น เป็นไปได้หรือไม่คะว่า ต่อจากนี้ไป แนวทางการทูตอาจจะมีความสำคัญและคืบหน้าได้รวดเร็วกว่าแนวทางการทหาร และถ้าเป็นเช่นนั้นจริง สันติภาพที่เกิดจากการเจรจาภายใต้แรงกดดันมหาศาลเช่นนี้ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง